ครับกราบสวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านครับยินดีต้อนรับ เอฟ ซี ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวยครับ มื้อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมา กราบพ่อปู่แม่ย่านะครับเนาะณสถานที่วัดแห่งหนึ่งครับ เอฟ ซี ครับ ถ้าผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็แวะเข้ามากราบไหว้ขอโชคขอลาภด้วยครับเด้อ พ่อไสวก็เมื่อวานนี้เนาะครับเนาะ อยู่กับปู่ขุนนนท์เพิ่นบอกว่าให้ไปกราบไหว้ปู่พ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าศรีปทุมมาอยู่ที่วังคำชะโนดนะครับเนาะก็พอดีผ่านมาทางนี้คือเป็นสาขาของพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมากะเพิ่นหันหน้าไปทางทิศตะวันออกพอดี กะแวะเข้ามาแล้วก็เลยมากราบไหว้ขอโชคขอลาภขอพร กับพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมาแล้วก็ได้มาจุดธูปจุดเทียนกับ เอฟ ซี อยู่ในหอนะครับเนาะอันนั้นที่เป็นกลางแจ้งเด้อครับพ่อไสวสิพาไปเบิ่งยาข้าวนะครับเนาะ เป็นกลางแจ้งครับ เอฟ ซี ครับนะผู้ใดผ่านไปผ่านมาก็ฮู้จักเนาะครับว่าสถานที่นี้เป็นที่ใดครับ เอฟ ซี ครับเป็นวัดใดเป็นหม่องใดเนาะครับเนาะ อืม เพิ่นก็กำลังก่อสร้างองค์พ่อปู่ขึ้นอีกองค์หนึ่งอยู่ด้านทิศตะวันตกนี่ก็คือเป็นอ่า สถานที่เมื่อกี้นะครับเนาะพ่อไสวก็มากราบไหว้แล้วขอโชคขอลาภขอพรไปแล้วเรียบร้อยแล้ว นะครับ เอฟ ซี ครับ อันสถานที่นี้บ่บอกชื่อก็ฮู้ทุกคนนะครับเนาะเพราะว่าผ่านไปผ่านมาบ่อยครับแวะเข้ามากราบไหว้เด้อนะครับเด้อ ทำบุญ นำกันนะครับเนาะพ่อไสวก็ได้หยอดทำบุญไปที่ที่เรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ ทำบุญไปที่เรียบร้อยแล้ว บัดนี้ก็เลยพามาชม อองค์ปู่ใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับ ปู่ใหญ่เพิ่นนี่ครับเนาะ ครับพ่อปู่ศรีโธแม่ย่าไปศรีปทุมมานะครับ เอฟ ซี ครับ ตอนที่สมัยคำตอนที่เพิ่นกำลังสร้างใหม่ๆนะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ พ่อไสวก็ได้แวะเข้ามาเนาะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภอยู่ตลอดเวลาครับ เอฟ ซี ครับมันเป็นสถานที่เปิดครับ เอฟ ซี ครับบ่แม่นสถานที่ปิด อ่าเปิดให้ทุกคนเข้ามาพามาแล้วก็ผ่านมา อ่าทำบุญทำ กุศลโดยการกราบไหว้พ่อปู่ศรีโธแม่ย่าปทุมมาเด้อครับเด้อ อ่าบัดนี้เมื่อกี้นั่งกราบไหว้ในหอเนาะครับหอเพิ่น อ่าพ่อขอพรอยู่นี่เสร็จเรียบร้อยอยู่กลางแจ้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เอฟ ซี ครับ จ้ะเดี๋ยวพ่อไสวก็สิพา ย่างไปเบิ่งอยู่ในหออีกทีหนึ่งหอเป็นเอียงครับ เอฟ ซี ครับ อ่าตรงนั้นที่จะเป็นสถานที่ขอโชคขอลาภอันนี้เป็นสถานที่กราบไหว้เนาะครับเนาะ อืมเอา สิพาเบิ่งเทียนครับ เอฟ ซี อ่าเทียนเพิ่น อ่าปักไว้แล้วมันอ่อน อ่ามันอ่อนมันอันนั้นลงไปนะครับถึกแดดถึกหยังก็อ่อนลงไปครับ เอฟ ซี ครับ ถึงแดดอย่างเงี้ยก็อ่อนลงไปเด้อครับ เอฟ ซี อ่ะอันนี้เป็น อ่าสถานที่ด้านนอกนะครับเนาะ สถานที่ด้านนอกที่เฮากราบไหว้กราบไหว้แล้วก็ เดิน ก็เข้าไปในหอใหญ่ครับไปเป็นหออ่าที่ทางเพิ่น แล้วก็ไป ทำบุญนะครับเนาะ อ่ะ พอสบายก็ไปทำบุญกันนะครับเนาะที่ไป ขอหยอดบุญหยอดหยังสะสมบุญไว้ครับ เอฟ ซี ครับก่อนที่ออกเดินทาง เฮาก็สะสมบุญไว้นะครับ เอฟ ซี โดยการอยู่นี่ก็บ่ฮู้ว่าเพิ่นมีอีหยังให้เด้อครับเด้อ มีหยังให้เบิ่งเนาะครับเนาะ มันสิเสี่ยงเสียมซี่บ่มันสิมีหยังก็บ่ฮู้เนาะครับสิได้โชคลาภทางใด ก็ยังบ่ฮู้คือกันเนาะครับเนาะเฮาไปเห็นเฮาก็คอย หาเบิ่ง นะครับเนาะสิได้โชคลาภตัวใด งามครับสถานที่งามมันศักดิ์สิทธิ์นะครับเนาะ เพิ่นเริ่มเฮ็ดเริ่มก่อสร้างขึ้นมาเป็นสถานที่บ่กว้างครับแต่ว่าอ่า เต็มไปด้วยพระพุทธรูปฆ้องใหญ่กองใหญ่ระฆังใหญ่นะครับเด้อ เอฟ ซี ครับ ฆ้องใหญ่กองใหญ่ระฆังใหญ่นะครับนะ อ่าพ่อไสวเคยเอิ้นวัดนี้ว่าวัด อ่า ฆ้องกองระฆังใหญ่ครับ เอฟ ซี ครับ ระฆังกันใหญ่เนาะครับเนาะ นะ พาเข้ามาขอโชคบัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ อธิษฐานจิตขอโชคไปพร้อมๆกัน อันนี้คือเป็นพระประจำวันเกิดเพิ่นว่าครับ เอฟ ซี ครับ พระประจำวันเกิดเสาร์อาทิตย์เพิ่นมีหยังน้อนี่เนาะเบิ่งกันนะครับ เอฟ ซี โอ้ครับ เพิ่นมี หม่องหยอดเหรียญบัดนี้ โอ้ ขอสาธุสาธุสาธุอนุโมทนาสาธุบุญ นะครับเนาะทั้งวันวันเสาร์และวันอาทิตย์ผู้ขานี่เกิดในคืนวันเสาร์และวันอาทิตย์นะครับ เอฟ ซี ครับการเลยขอบูชาสององค์เลย อธิษฐานจิตเอาสององค์นะครับเนาะสาธุสาธุสาธุ อ่ะบัดนี้ เพิ่นว่าไหนำโชค ไหนำโชคนี่คือหยังน้อครับ เอฟ ซี ครับ รูปบ่ครับเบิ่งหาตัวเลขบ่ครับไหนำโชคนี่เนาะครับเนาะ เพิ่นไหนำโชคเฮ็ดจังไดน้อ เอฟ ซี เนาะ ไปขึ้นไปกราบไหว้ก่อนค่อยมาเบิ่งสังเกตเบิ่งไหนำโชคสิมีโชคไหนเนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ กราบไหว้พร้อมกันนะครับเด้อ เป็นมีไหเงินไหทองพร้อม สาธุสาธุสาธุนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะกายะวาจะจิตตังอหังวันทานาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเท วาปูเชมิทุติยัมปิกายะวาจะจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิตาติยัมปิกายะวาจาจิตตังอหังวันทา นาคาธิบดีศรีสุทโธวิสุทธิเทวาปูเชมิเมตัญจะมหาลาโภปิโยนาคะขันธปริตัง สาธุสาธุสาธุ เอา ผู้ขาบริตั้งนะโมติ เอฟ ซี ครับ เอา ตั้งนะโมไม่ก็ได้เนาะครับเนาะ เอฟ ซี ครับ อ่าครับ เอฟ ซี ครับบัดนี้ก็ตั้งใจแล้วเอ้าเพิ่นมีตู้อยู่ตัวครับ เอฟ ซี นี่พ่อไสวเพิ่นเห็นตู้พ่อไสวไปหยอดตู้ก่อนเด้อครับเด้อแป๊บนึงเด้อครับ เอฟ ซี ครับแป๊บนึงก่อนนะครับนะขอหยอดตู้ก่อนทำบุญเอาไว้ครับ เอฟ ซี สะสมบุญเอาไว้เดินทางไปไสมาไสเฮาสะสมไว้เรื่อยๆนะครับเนาะสาธุเด้อสาธุเด้อโอ้ค่ะมีตั้งใจอ่ะตั้งใจตั้งจิตตั้งใจถวายทานสาธุสาธุขอผลบุญผลทานจงมาดลบันดาลให้ผู้ข้าพ้นจากวัฏฏะสงสารนี้เถิดหากผู้ข้ายังเวียนว่ายตายเกิดอยู่ในวัฏฏะสงสารนี้ก็อย่าให้ผู้ข้ารู้จักทุกขติเลยสาธุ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 มันมีชุดขององค์แม่ย่าพร้อมนะครับเด้อเอาบาดนี้สิขอบ่ได้เอาขากล้องขึ้นมานำ เอฟ ซี ก็เลยบ่ได้ยกลองมึงอันนั้นลองมึงนะครับเนาะเอาขอมึงให้ก่อนครับมีอย่างแน่อยู่ในนี่โอ้นี่ให้เงินครับ เอฟ ซี ครับให้เงินให้ทองบ่มีหยังเนาะครับเนาะเพิ่นเอาเงินให้หยอดเงินหยอดจังลงใส่ไว้นะครับ เอฟ ซี ครับอธิษฐานจิตเอาเด้อครับเด้อองค์พ่อปู่แม่ย่าให้โชคให้ลาภมาตลอดนะครับไปใส่มาใส่กะบ่เคยพลาดเฮากะต้องอธิษฐานจิตเอาครับ เอฟ ซี ไปเบิ่งไหน้ำโชคครับว่าสิได้อีหยังครับมีหยังอยู่ในไหน้ำโชคเนาะครับเนาะขอสองตัวให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนมีหยังน้ออยู่ในน้ำโชคในไหเนี่ยครับอุ้ยมีไข่ตัวครับ เอฟ ซี ครับมีไข่เต็มไปหมดเลย เอฟ ซี บัดนี้เอาอ่าสิขออธิษฐานจิตเด้อสาธุเด้อปู่เอ้ยอ่าลูกหลานขออธิษฐานขอโชคลาภวันที่สิบหกกรกฎาคมสองพันห้าร้อยหกสิบห้าที่สิฮอดนี้เมื่อนี้ก็ย่างเข้ามาแล้วผู้ขาขอสองตัวล่างเด้อปู่เด้อขอสองตัวล่างสาธุสาธุฝากให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านทุกคนอ่ะบัดนี้พ่อไสวสิทำกันอ่ะบ่ได้บ่ได้เบิ่งนะครับเนาะ เอฟ ซี สิคนเล่คนเล่กับคนเอาเด้อครับ เอฟ ซี อ่าให้น้ำโชคนะครับเนาะสิเป็นแบบใดครับ เอฟ ซี ครับคนโดน เอฟ ซี ถ้าบ่สั่นแล้วอ่าให้เฮาจับโดยที่ว่าเฮาบ่ได้เห็นนะครับเนาะบนลงล่างล่างลงบนอ่าเอาก็ติดสองอัน เอฟ ซี ครับติดสองอันติดสองอันก็เอาขึ้นมาสองสองนะครับว่าสิเป็นตัวใดทีเดียวจบเลยนะครับ เอฟ ซี ครับอันนี้เด้อครับเด้อ เอฟ ซี บ่ทันได้เห็นบ่ทันได้เบิ่งนะครับเนาะว่าเป็นเลขอีหยังนะครับเนาะ อ้าวบัดนี้สิพา เอฟ ซี เบิ่งเบิ่งอันแรกก่อนครับ เอฟ ซี ครับ อันแรกเป็นหยังคือบ่มีตัวเลขนะครับ เอฟ ซี อืมโอ้ยมันเลขอีหยังเนาะครับนี่เนาะโอ้ยเลขแปดครับ เอฟ ซี เลขแปดครับเดี๋ยวนะตั้งไว้ก่อนนะครับเนาะว่าสิเป็นแปดหยังอันนี้ครับรุ่นครับวัดเป็นเลขหยังครับ เอฟ ซี ครับรุ่นครับเห็นมุมหนึ่งแล้วครับเอาไปมุมหนึ่งก่อนครับ เอฟ ซี ครับว่าจะเป็นเลขหยังโอ้ยเลขหยังเนาะครับ เอฟ ซี เคยเห็นล่างๆนี่เนาะเห็นล่างๆครับ เอฟ ซี ครับเลขห้าเลขหกเนาะครับเนาะอืมเอาอันนี้ว่าแม่นเลขครับ เอฟ ซี ครับอันนี้มันหยังครับนี่อืมเอาอันนี้เลขหกครับ เอฟ ซี มันขีดเส้นใต้ไปอยู่ครับเห็นมาอันแรกนะครับเนาะอันแต่ที่สองนี่ล่างๆครับ เอฟ ซี ครับอ๋อโอ้ยมันคือล่างแท้คือบ่ชัดเจนแท้นะครับเนาะคณะกรรมการเพิ่นคือบ่เขียนให้ไม่เห็นเนาะเนาะอืมเอาโอ้ยมันล่าง เอฟ ซี บ่เห็นครับเห็นอยู่แต่บ่ชัดเจนครับมันเป็นล่างๆเบิ่งตาเปล่าก็จะเห็นว่าเป็นเลขหกถ้าเบิ่งในกล้องนี่ในกล้องนี่บ่เห็นเป็นเลขหกเลยครับ เอฟ ซี ครับอืมโอ้ยเนาะเอาซั่นจับไมค์เนาะ เอฟ ซี เนาะมันบ่เห็นครับ เอฟ ซี เห็นเห็นตาเปล่าเห็นเป็นเลขหกเด้อครับแต่ว่าเบิ่งในกล้องนี่เห็นเป็นเลขหยังเห็นบ่ครับ เอฟ ซี ครับเอ้ายัน เอฟ ซี บ่เห็นนั่นเด้ครับ เอฟ ซี แต่พ่อไสวเห็นอยู่แล้วครับเป็นเลขหกแปดนี่ชัดเจนแต่ว่าหกนี่เป็นล่างๆขอใหม่ เอฟ ซี เอาอีกลูกหนึ่งขั้นบ่ชัดเจนบ่เอามั่วหอดสามตัวเอาหยิบอันแรกดีกว่าเอา เอฟ ซี เอาขอให้ชัดเจนเด้อปู่เด้ออย่าปิดอย่าบังลูกหลานเด้อเอาได้คือกันครับ เอฟ ซี ครับเอาเอาเอาตัวชัดเจนเนาะครับ เอฟ ซี ครับอืมตัวนี้อ่าได้หกมาบ่ชัดบัดนี้ตัวนี้มาได้เก้าครับ เอฟ ซี เอาเก้าครับเนาะนี่ครับ เอฟ ซี อ่าเลขเก้าแปดหกบ่ชัดเจนเลขจับประมาณอันที่สามเป็นเก้าอีกเด้อครับ เอฟ ซี บัดนี้หกกับเก้าตัวเดียวกันอีกครับ เอฟ ซี โอ้ครับ เอฟ ซี เอาหกเก้าเก้าหกเนาะครับเนาะ ชัดเจนครับบัดนี้ครับ หกเก้าเก้าหก เอา เอฟ ซี ก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทางทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับ บ่ได้สนับสนุนให้เล่นการพนันอีหยังจักอย่างเนาะครับเนาะ อ่าเป็นความเชื่อส่วนบุคคลนะครับเด้อมื้อนี้พ่อไสวมาแต่ยามมื้อเช้า ผ่านมาทางวัดนี่ก็เลยมา เข้ามากราบไหว้ขอโชคขอพร อ่าจากพ่อปู่ศรีสุทโธแม่ย่าปทุมมา เข้ามาเห็นบอกว่าให้นำโชคเพิ่นเนาะครับเนาะ จับออกมาตัวสองอันแรกครับ เอฟ ซี ขอสองอันเท่านั้นเด้อครับเด้อ อ่าก็ได้ออกมาแปดหก แต่ว่ามองตาเปล่านี่เห็นชัดแต่ว่ามองอันในกล้องจักสิเห็นบ่เห็นเนาะครับเนาะก็เลยขอจับไปอีกครั้งหนึ่งครับ จับมาครั้งนี้ออกมาเป็นเลขเก้าครับบัดนี้ครับ เอฟ ซี ครับ เขาหันลงก็เป็นเลขหกคือกันเนาะครับเนาะ เห็นบ่ครับ เอฟ ซี หันลงก็เป็นเลขหก หันขึ้นก็เป็นเลขเก้าครับ เอฟ ซี ครับเพราะว่าเพิ่นขีด ไว้ให้เห็นลักษณะนี้นะครับเนาะ อ่าเป็นแปดเก้าเก้าแปดหกแปดแปดหกนะครับเด้อตัดเลนเอาเนาะครับเนาะหับหัวขึ้นหัวลง แม่นที่อันเก่าอันใหม่ก็ได้เลขตัวเก่าคือเก่าครับ เอฟ ซี ครับ เอา เอาครับ เอฟ ซี ครับก็ให้ใช้วิจารณญาณการรับชมนะครับเด้อ ทางช่องเป็นเพียงแค่แนวทาง ทางช่องเป็นเพียงแค่สื่อกลางเท่านั้นครับ เอฟ ซี ครับเอาสำหรับคลิปนี้ก็สิได้ยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้ก่อนอ่าพบกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับสวัสดีงามครับ